สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ ก็ขออภัยทุกท่านจริงๆนะครับ หายไปนานเลยฮะ ไม่ได้ลงคลิปนานเลย วันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ คลิปนี้ก็เกี่ยวเนื่องมาจากคลิปที่แล้วนะฮะ คลิปที่แล้วเนี่ยผมเล่นลูกซองยาว อี โว สีแดงนะครับ ก็มีคอมเมนต์ขอกันเข้ามา ลูกซองมังกรเขียวนะครับ จัดไปคุณผู้ชม วันนี้ก็มี trick เล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับผม ก็คือปืนตัวนี้เนี่ยหลายๆคนก็รู้นะครับว่ามัน remag ค่อนข้างนานนะคุณผู้ชมนะ ดูครับระยะเวลา remag มันนะครับ เห็นไหมฮะเราต้องรอจนสิ้นสุดเสียงการ remag นะครับ เราถึงจะกดยิงออกนะคุณผู้ชม
Okay.
เนี่ยเสียงเนี่ยเราก็กดยิงได้เลยนะครับ แต่ถ้าระหว่างเรารีเนี่ยเราจะกดยิงไม่ออกนะครับ เห็นไหมอาจจะทำให้เราเสียจังหวะได้นะครับสำหรับปืนลูกซองตัวนี้ หลายๆคนนะครับก็อาจจะติดลูกซองควงนะครับ ยิงสองเม็ดก็ remag อะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าจะมันด้วยความเคยชินอ่ะ เรากดยิงปุ๊บเราก็อยากจะ remag เพื่อที่จะวิ่งใช่ไหมถ้าเกิดว่าใครเผลอไปกดนะครับเรากระสุนปืนเหลือเยอะเนี่ยวิธีแก้ก็คือเผลอกดปุ๊บเราสับมือเลยแล้วก็สับลูกซองออกมานะครับ
Okay.
ยิงมันจะเร็วกว่านะครับ อันนี้มันจะไม่เสียจังหวะนะ ลองทำกันดูได้นะครับสำหรับทริคนี้นะ ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปลองเล่นให้ดูสักเกมหนึ่งแล้วกันนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะมาคุณผู้ชมตอนนี้เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่นปืนลูกซองมังกรเขียวนะครับหรือว่าลูกซองเลื่อนขั้นนั่นเองคุณผู้ชม ก็ปืนลูกซองตัวนี้นะครับหลายๆคนก็คงจะรู้ดีนะว่ามันแบบเล่นยากพอสมควรนะครับ การ remag ของมันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะช้าเลยนะครับ ต้องอาศัยการจุกเก่งๆนิดนึงนะครับในการเล่นนะ จะเห็นได้ว่าพวกนักแข่งเนี่ยเขาชอบใช้กันนะครับ คือ damage อัตรามันโอเคอะเลยอย่างเดียว คือพวก remag เนี่ยมัน remag ช้านะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้มาเล่นให้ดูกันแล้วกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะ มีคนขอกันเข้ามาด้วยนะครับ วันนี้มาจัดให้ครับ โอ้โหเรามีตีหนึ่งครับคุณผู้ชม ของเหลืองก่อนละกันนะฮะ สวยเกาะสามโอ้โหเต็มหัว เราได้เหรียญแล้วนะครับ มีตัวลงด้วย เดี๋ยวเราไปซื้อปืนเลยแล้วกันนะครับ
Okay.
ปืนตัวเนี้ยคอนเทนต์มันหาง่ายไงคุณผู้ชม เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันซื้อได้นะครับ ปืนลูกซองลูกซองยาว ปกติผมหาปืนไม่ค่อยเจอนะเวลาจะเล่นปืนอะไร <laughs> แต่อันนี้มันซื้อได้นะครับผมก็เลยแบบทำง่าย โอ้ย มีตัว โอ้ย ใจเย็นวัยรุ่น วิ่งเข้าบ้านเขียวครับตัวหนึ่ง มีเสียงมา หลบก่อน มาดิ ทำอะไรของมันวะน่ะ ยิงขู่เลยแล้วกัน มีลูกซองนะเพื่อน เข้ามาดิ มันไม่มีปืนหรอ โอ้ไม่มีปืนปล่อยมันก่อนแล้วกัน เอ้ยมันก็มี แต่เป็นสไนนะครับ มันสู้เราไม่ได้ ปล่อยมันก่อนฮะ เนี่ยน้ำใจดีเหลือเกินไอ้ห่าเอ้ย <laughs> ผมไม่ไว้ใจมันยังไงไม่รู้ว่ามันวิ่งตามผมด้วย อย่าตามมาเพื่อน วิ่งหนีมันก่อน ยังไอ้หมอนี้มันยังตาม ซื้อไอ้วอลก่อนครับ ผมไม่ไว้ใจมันว่ะ เผื่อมันส่วนจะได้ตั้ง โอ้ยผมเจอหนึ่ง มาดินาย มาดินาย มาดิไอ้วอลก่อน เดี๋ยวมันลอยผม ตอนเลือดผมเหลือน้อย อุ้ยซองควง ผมรู้สึกไม่ไว้ใจมันอะ <laughs> เดี๋ยวนะ อุ้ยปืนอะไรวะ เวลสามด้วย สวย เดี๋ยวแป๊บ กูถือปืนมาเลย ไปไกลๆดิเฮ้ย โอ้ย อืมหืม ทรยศเหรอ ทรยศเหรอตายไปเพื่อนหืม โอ้โหผมว่าละ อยู่ดีมาฟันหัวผมเฉย <laughs> ดีนไม่ถือซองควงรออ่ะแล้วยิงหัวผมเลยผมตายเลยเนี่ย โอ้ซองควง อยากเล่นนะแต่ว่าภารกิจของเราคือลูกซองมังกรเขียวไปขี่รถหาเลยแล้วกันนะครับผม เฮ้ยผมเจอ บ้านเขียวครับหนึ่งตัว มาดิ ดาวมาหัวแตก โหรีแม็กโคตรช้าไอ้บ้าเอ้ยเอ้ยปืนตรงไหนวะเสียงปืนตรงไหนวะ บ้านเขียวหรือเปล่า เดี๋ยวละ หัวแตกไปหมดตี้ไปเพื่อนเพื่อนนายทรยศเรา พวกนายต้องรับผิดชอบกันทั้งหมด <laughs> โอ้โห ทรยศผมซะได้จริงๆผมก็ไม่อยากสร้างมิตรภาพกับเขานะแต่ผมแค่ไม่อยากรังแกคนแบบไม่มีปืนอะไรแบบเนี้ยนะครับผม สี่คิวฮะคุณผู้ชมบนแมปอีกสามสิบกว่าคนเลยทีเดียวนะฮะ ขี่มอไซค์ล่าเลยละกันมิชงมิชาก็ไม่ได้เอามาแต่ว่าขี่มอไซค์ล่ามันจะห้าวเกินไปละไอ้หมอเนี้ย เจอหนึ่งครับคุณผู้ชมกำลังลง ยิงขาล่มไม่ได้ บึ้มแตกไป เมื่อกี้เผลอไปกดรีแม็กนะฮะ <laughs> ถ้าเกิดว่าเราเผลอไปกดรีแม็กนะคุณผู้ชมนะสับกระทะแล้วก็สับมาเป็นปืนอีกรอบนึงมันจะเร็วกว่านะครับ มันจะไม่ต้องเสียเวลาไปรีอ่ะไม่ต้องรออ่ะคุณผู้ชม
Okay.
มันรีแม็กช้ามากปืนตัวเนี้ยนี่ที่การเล่นเล็กๆน้อยๆนะคุณผู้ชมนะ มี airdrop ตกด้านหน้าอ๋อกดไม่ลงอ๋ออะไรเนี่ย <laughs> เน็ตกาก เน็ตไม่ดี เน็ตก็ดีนะยี่สิบสามอ่ะ ยี่สิบสามก็ถือว่าดีนะ ตอนนี้ต้องการ ice wall ครับคุณผู้ชม ice wall เจ็ดลูกไม่น่าจะพอ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นบิ๊กฟูดแล้วกัน เฮ้ยมีตัว เอาเหรอเพื่อนเอาเหรอ หัวลั่นหน่อยไหม สกัดได้ไป ดันเลยฮะโชว์ศักยภาพลูกซองหน่อย ยังไงล่ะขอสองเม็ดพอ มันรีแม็กเช้าอ่ะมันไม่ทันใจยังไงไม่รู้นะ <laughs> ส่วนตัวผมแบบไม่ค่อยชอบนะคุณผู้ชมนะลูกซองตัวนี้ คือมันติดอย่างเดียวเลยอุ้ยเจอแม็กเทพสวย ใส่เลยละกันครับ เฮ้ยมีเสียงรถ เม็ดเดียว ขอเม็ดเดียวแตกไป ขี่รถยำเลยแล้วกัน ไม่เหยียบด้วย โอ้ย ไม่เห็นมันนะเอ้ยเจอละ หลังหินครับวิ่งไปทางโรงงานนะฮะน่าจะไปชุบเพื่อนหรือเปล่าแบบนี้ หนีแบบนี้ผมตามผมบอกเลย ไม่ยอมให้ชุบหรอกนะครับ ไปไหนแล้วล่ะ วิ่งโคตรเร็วเลยหมอเนี้ย <laughs> ไปดูที่ชุบหน่อยมีครับผม รถตุ๊กตุ๊กบรรทุกถ่านไปไหนอุ้ย เยอะเยอะ เอาหมอนี้แล้วก่อนนะกัน อุลีโคตรช้า สั้นๆนี่ไง เดี๋ยวนะเอ็นไปรุ่น ไปครับไปครับ โอ้ยศูนย์ลูกซองจะหมดซื้อแป๊บโอ้โห ไม่ได้ดูกระสุนเลย วงยังไม่แรงนะครับผมยังซื้อได้ยังทนได้ โอเค ซื้อได้แค่สองแม็กไล่ตัวอย่างเงี้ยที่เรายิงเจ็บๆไว้ไปไหนเราไม่รู้นะวิ่งเข้าวงก่อนแล้วกัน โรงงานมีครับคุณผู้ชม มียิงกันครับเดือดๆต้องแจมฮะจังหวะนี้ ผมเจอ ลั่นไปโอ้ย สายมีอีกหนึ่งเจอละ ดาวมาดิ มันมีโคโน่นะครับผมแต่ซ้ำก่อน โอเคน่าจะมีตัวอยู่ นี่ไงนี่ไงมันสั่นแล้วมันสั่นแล้วมีเสียงด้วยคุณผู้ชม ใกล้ๆหรือเปล่าเดี๋ยวระเบิดไปกินละกันวัยรุ่น อ้าว เฮ้ยอุ้ยเกือบแตก ยังไง ตายไปซะตายไปซะโอ้โห ดีนะมันไม่ค่อยมีเลือดแล้วทุกคนผมยิงวืดด้วยดิ <laughs> โอ้โห มาสิบเอ็ดคิวครับคุณผู้ชมบนแมปอีกสิบสี่คนเลยนะฮะในโรงงานผมว่ามีว่ะ นั่นไงยิงกันอยู่ครับเดี๋ยวเราขี่รถไปดักวงแล้วกันนะฮะ รถสปอร์ตตรงนี้แหละผมว่า เฮ้ยมีรถมาข้างหลัง เอารถก่อนละกัน อืมถ้าขี่ตรงๆอีกนะหัวแตกนะหน้าเมื่อกี้เนี่ย แล้วในโรงงานไม่ออกมาทีเพื่อน วงบีบแล้วนะเพื่อนฮัลโหล เฮ้ย อืมอืมห้าวนะก่อฮะห้าวนะก่อ มีอีกปะตัวเดียวเหรอ เฮ้ย ตายไปมา หมดตีไปฮะ วุ้ยวออยู่สวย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  ไปเอาวงห้างผู้ชมขี่รถดีกว่า เผื่อแบบวงบีบไปโล่งๆนะครับเราจะได้แบบว่าเอารถเป็นที่กำบังได้ ผมเจอข้างหน้าหนึ่งตัว ไม่ชนด้วยผมอะ อืมเกือบแตก เกือบแตกไอ้วอก่อนเพื่อความปลอดภัยไอ้วอเราเยอะไม่ต้องกลัว
Okay.
เหลือสามตัวฮะคุณผู้ชมตอนนี้บนแมป ถ้าไม่รวมเราก็แค่สองคนนะมันจะตี้เดียวกันหรือเปล่าแค่นั้นแหละ แต่ผมเกือบแตกนะเมื่อกี้เนี้ย <laughs> ประมาทไปหน่อยนะครับ ผมว่าข้างหน้าแน่เลยบนป้อมแน่เลยน่าจะตัวหนึ่ง ขี่ไปเข้าวงก่อนแล้วกันนะครับตรงนี้ไม่อยู่ในวงเฮ้ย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 ตรงไหนวะ ไหนวะก่อน ผมว่าแถวๆป้อมอ่ะ สองป้อมนี้แหละ นี่ไง เห็นละ ชาร์จเลยละกันนะครับผมต้องใช้ลูกซองขับรถชาร์จเลยเดี๋ยว เอฟ ซี เซลอีกว่ามารีวิวลูกซองหรือว่า เอ็ม สี่ เดี๋ยวแล้วทุกคนโอ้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 ใจเย็นวัยรุ่นเข้าหัวเลยเหรอ เข้าหัวเลยเหรอหืมหืมดาวไปตีเดียวกันฮะคุณผู้ชม เหลือตัวสุดท้ายครับมันจะดันมาแล้ว ใจเย็นนะเพื่อนพันยาแป๊บระเบิดมาแล้วฮะ ดันไปก่อน เฮ้ยโยนอะไรนักหนาวะระเบิดเยอะจังเลยเนี่ยฮัลโหล หัวลั่นหน่อยไหม อย่าเลยไป อืมยังเจ็บมา เป็นคิว ลูกซองมังกรเขียวเป็นไงผมมารีวิวลูกซองจริงๆฮะทุกคนไม่ใช่มารีวิว เอ็ม สี่ <laughs> ก็ยิงลูกซองไปหลายตัวเหมือนกันนะครับผม เอ็ม สี่ ก็หลายตัวเหมือนกัน ได้กี่คิววะ ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก คิวนะครับประมาณนี้ แต่ก็ได้เห็นสเต็ปลูกซองผมนะครับว่ามันพิ้วหรือเปล่าพิ้วหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> โอเคคุณผู้ชมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย